เพื่อนๆคะ อ้อมได้ล็อตเตอรี่อีกสามใบค่ะ หลังจากที่เมื่อวานลงคลิปไปที่อ้อมบอกว่าอ้อมถูก สี่ศูนย์ห้า แล้วก็ ห้าสาม นะคะ อันนี้ได้ล็อตเตอรี่อีกสามใบค่ะ สองเจ็ดเก้า นะคะ เลขท้ายสามตัวค่ะ โอ้ ไม่รู้นะคะว่าซื้ออันนี้เขาตาแก่เขามายัดใส่มือให้ก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองถูกก็ดีใจเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ แล้วก็เมื่อวานนะคะที่อ้อมลงคลิปไป สี่ศูนย์ห้า กับ ห้าสาม เนาะที่อ้อมถูกเนาะนี้สามีอ้อมก็เลยมาไหว้แม่ย่านางในรถนะคะ ซื้อผลหมากรากไม้มาไหว้ท่านเนาะ ถูกนานๆได้ถูกสามตัวตรงๆนะคะเพื่อนๆ ก็ดีใจมากเลยค่ะ เท่ากับว่างวดเนี้ยได้สามตัวตรงตัวโต๊ดแล้วก็ได้เลขท้ายสองตัวเนาะ ห้าสาม แล้วก็ได้ล็อตเตอรี่เลขท้ายสามตัวอีกสามใบนะคะเพื่อนๆ โอ้ โชค โชคดีมากๆค่ะ งวดนี้คือเป็นอะไรที่ปังมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ขอให้ได้แบบนี้ทุกงวดเด้อแม่ย่านางจ๋าเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันนี้สามีอ้อมชี้ให้ดูนะคะ เขาบอกว่าเหมือนมีใครมาดูดน้ำเพราะว่าน้ำมันวิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆ อ้อมก็พยายามมองดูนะคะ เพื่อนๆลองดูเนาะ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อ้อมไม่ได้เบอร์ตัวหนังสือของทะเบียนรถไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ <laughs> ว่าไม่เป็นไรหรอก แล้วก็มีล็อตเตอรี่นี้อีกนะคะ ใบหนึ่งนี่เกือบ อันนี้ก็เกือบถูกรางวัล เกือบถูกเลขท้ายสามตัวเหมือนกันนะคะ แต่อันนั้นมันศูนย์หกหนึ่ง แต่ของอ้อมมันหกหกหนึ่งเนาะ อันนี้เลขของท้าวเวสสุวรรณนะคะเนี่ย อันนี้ก็เกือบอีกนะคะเนี่ย โอ้โห เกือบ เกือบ เกือบปัง <laughs> ดู กำลังลุ้นหวยอยู่ดีๆนะ เหยียบขี้หมาเต็มตีนเลยค่ะ ว้าย ว่าเหม็นอะไรออกมาดูที่ไหนได้ ขี้หมาเต็มรองเท้าตัวเองเลย <laughs> เหยียบขี้หมาเต็มรองเท้า <laughs> เหยียบขี้หมามา นึกว่าเหม็นขี้อะไรที่ไหนได้ไปเหยียบขี้หมามา ว้าย ถือเลขบอกำลังลุ้นหวยอยู่พอดีเดินออกมาเหม็นขี้อะไรเลยมาดู อ้าว เหยียบขี้หมา ว้าย